สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel น้องซันวงศธร แอดดิวบอกเลยนะจงเชื่อมั่นในตัวเอง น้องจะไปกับแพรวพราวได้ถึงจุดหมายแน่นอนนะครับ ปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ย มันคือโอกาสนะ ในการฝึกฝน เพื่อที่จะอดทนนะครับ ปัญหาคอมเมนต์ ปัญหาคนที่คิดต่าง อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็ให้คิดซะว่ามันเป็นบทเรียนแล้วก็ คิดซะว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ย่อมมีคนชอบคนเกลียดนะครับ แอดดิวก็เจอ ศิลปินเจอแฟนคลับเขาก็เจอ มนุษย์ทุกคนเจอเหมือนกันหมดครับ น้องซันล่าสุดเนี่ยนะเขาก็ได้ กล่าวโพสต์นะว่าหลากหลายรสชาติที่มันจะเกิดขึ้นกับเส้นทางที่เลือกแล้วในณตอนนี้ ทุกสุขเสียน้ำตาดีใจสมหวังไม่สมหวังเกิดขึ้นกับทุกเส้นทางที่ต้องเจอ เราเองเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะปากไม่ดีเท่าไหร่แต่หาทางแก้ไขในทุกๆสิ่งที่เจอให้ผ่านไปให้ได้ในทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อไม่ให้มันล้มเหลวเพราะนั่นคือสิ่งที่เราเลือกก็อยากให้มันสมหวังมากที่สุด แล้วก็มีปลอด้วยนะฮะ <laughs> แต่งหน้าทำไมมองหน้าครับเขินหรือโมโหฮ่าฮ่าฮ่านะครับก็คือทางแพรวๆเนี่ยเขาแต่งหน้าให้กับซัน นะครับก็ดูแลกันไปดูแลกันมานะความสนิทความผูกพันมันก็จะค่อยๆก่อตัวกันเป็น ความแน่นแฟ้งของเรื่องของความรักนะครับ ทางคุณแม่ก้อยก็เข้ามาเนาะแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากเลยตัวอย่างหนึ่งท่านนะฮะดูหน้าสองคนไม่ดีเลยทำให้แม่แม่คิดมากอีกแล้วพระเอกทำอะไรนางเอกสงสารจางนางตัวน้อยๆนะเห็นแล้วสงสารพระเอกด้วยอะใครกันแน่ที่ต้องง้อใครอะต่างคนต่าง สีหน้าตาไม่ค่อยดีเลย <laughs> นะครับ ยังไงเอ่ยยังไงดีนะก็ถามกันมานะครับ ก็คือว่า เรื่องของบริบท ในการ ใช้ชีวิตนะครับมันก็จะมีความสุขความทุกข์ปนกันไปเป็นธรรมดาแหละเขาเป็นมนุษย์นะแฟนคลับบางท่านก็ เข้ามาเขาก็สงสัยเนาะเขาเห็นหน้าตาไม่ยิ้มไม่อะไรจริงๆไอ้ดิวจะบอกว่าจะให้ยิ้มตลอดเวลาเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้หรอก ทุกคนนะครับบางครั้งก็ต้อง safe zone ก็ต้องเหนื่อยนะเมื่อเหนื่อยเนี่ยถามว่าอะไรที่ดีที่สุดล่ะ คิดบวกไง คิดบวกแล้วโลกจะดูสดใสขึ้นโลกจะใจดีขึ้นถ้าเราคิดบวกมันได้กับตัวเอง บางครั้งศิลปินอาจจะรู้สึกเหนื่อยทำงานเหนื่อยนะหมอลำไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับเดินทางไปนู่นไปนี่ต้องซ้อมร้องเพลงซ้อม blocking อะไรอีกต่างๆต้องให้มันออกมาเพื่อสมบูรณ์แบบและก็มีคุณภาพมากๆอีกเช่นกันในเรื่องของเนื้องานถูกไหมเราไม่ใช่มองแค่เสียงร้องดีอย่างเดียวแต่เรามององค์รวมทุกอย่าง เรามององค์รวมถึง เรื่องของ backdrop หรือ แสงสีเสียงนะครับเครื่องดนตรีทุกๆอย่างการส่งพลังการ ส่ง inner ศิลปินถึงแฟนคลับอย่างเงี้ย มันใช้ข้างในนะครับ มันใช้ทั้งความศรัทธามันใช้ทั้งความรักมันใช้ทั้งความจริงใจ energy โอ้โหที่สุดเลยสำคัญมากๆเลยนะครับนะ น้องซันเนี่ยนะเขาเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วล่ะนะครับเขามีความเชื่อมั่นของตัวเองอยู่แล้วล่ะ แฟนคลับบางคนก็เห็นหน้าตาไม่สู้ดีเห็นหน้าตาไม่มีความสุขทำอย่างไรล่ะมันเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่า เราจะให้แฟนคลับเนี่ย ยิ้มตลอดเวลาคงไม่ได้เนาะเราก็ต้องเข้าอกเข้าใจว่าเขาอาจจะเหนื่อยอาจจะ อยากมีเวลาส่วนตัวนะครับใน safe zone ของเขานะครับ นะเข้าใจว่าแฟนคลับเขาหวังดีเขาก็รักกันแหละนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูรวมๆดูองค์กว้างเนาะดูองค์ประกอบกว้างๆนะครับ เขาบอกว่าซันวงศธรจะต้องเชื่อมั่นใช่ไหมจะต้องเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมถึงไปกับแพรวๆได้ถึงจุดหมาย จริงๆเนี่ย ไอ้ topic แบบนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย ไปได้สบายครับถ้ามีความเชื่อมั่นนะ พอมีความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับ มันก็จะแก้ไขปัญหาได้นะเพราะว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองมันก็จะมีความกล้ามีความเผชิญ มีพลัง นะครับ พอเวลาเราคิดบวกเนี่ยโลกก็จะดูสดใสและใจดีขึ้นนะครับและสิ่งที่เราลืมไม่ได้เลยคือแอดดิวอยากให้น้องซันขอบคุณ สำหรับทุกสิ่งนะครับสำหรับสิ่งที่น้องมีนะฮะ น้องซันต้องขอบคุณตัวเองฝึกขอบคุณตัวเองฝึกเป็นคนมีความมั่นใจมากกว่านี้ไม่ใช่ว่าทุกที่ผ่านมาน้องไม่มีความมั่นใจนะครับที่ผ่านมาน้องซันมีความมั่นใจแต่ให้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าการจะทำการใหญ่นะครับการที่จะเป็นหัวหน้าคนหรือการที่จะเป็นผู้นำในอนาคตนะ อันนี้คือวงเล็บนะครับในอนาคตอย่าดราม่านะในอนาคตถ้าน้องซันเกิดเป็นบอสขึ้นมาบอสใหญ่ นะแพรวพราวเป็นซ้อน้องซันเป็นบอส ในอนาคต เกิดน้องซันเป็นผู้นำขึ้นมา ความทุกข์ นะครับต้องเจอแน่นอน ความหวังต้องเจอแน่นอนศรัทธาต้องเจอแน่นอนความรักมีทุกวันนะความสุขความทุกข์มันมีมาตลอดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความมั่นอกมั่นใจและต้องกล้าที่จะเผชิญต้องกล้าที่จะแก้ไขปัญหา นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกหนึ่งอย่างเลยที่เราอยากให้มีรู้ไหมคืออะไร สุขภาพครับ เพราะสุขภาพคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะฮะ จงเชื่อมั่นในตัวเองจงทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำและน้องซันจะไปกับแพรวพราวได้โดยที่แพรวพราวจะ ไม่มีความรู้สึกที่แย่เลยนะเพราะว่าเขาได้เลือกถูกคนเขาได้เลือกผู้นำที่เป็นทั้งผู้นำที่เป็นทั้งคนที่มีความคิดที่กล้าที่จะแลกนะครับที่กล้าที่จะเผชิญที่กล้าที่จะแก้ไขปัญหา นะ อย่ายอมแพ้ต่อสิ่งที่คุณกำลังทำเช่นความฝันของคุณนะครับ ชีวิตมันสั้น จริงไหมครับ ชีวิตมันสั้นนะท่านผู้ชมจงมีความสุข และอย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะนั่นคือวิธีที่เราเรียนรู้นะครับ อะไรที่มันเป็นขยะ คอมเมนต์แย่ๆนะครับที่เข้ามาแต่ละคนเนี่ยไม่รู้เป็นลูกใครเป็นพ่อแม่ใครเป็น สาวน้อยสาวใหญ่หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้ามาความคิดเห็นแตกต่างกันหมด จริงๆแล้วจะบอกว่าอุปสรรคเหล่านี้คอมเมนต์ลบๆเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารู้สึก ไปต่อไม่ได้นะเพราะว่าอุปสรรคไม่ได้เป็นสิ่งกีดขวางนะแต่มันก็เป็นแค่เส้นทาง ถูกไหมครับ ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นะ เราก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับ ช่วงนี้ศิลปินออกงานบ่อยเนาะไม่ว่าจะเป็นใจเกินร้อยเสียงวีหกนะแสงทองนะครับ ซันกับแพรวพราวออกงานคู่ มันก็อาจจะมีบ้างเรื่องอากาศเพราะว่าไปตามต่างจังหวัดเปลี่ยนทิศทางนะฮะเราก็ต้องปรับสภาพตัวเราด้วยให้เข้ากับแวดล้อมเข้ากับบรรยากาศเนาะแพรวไม่สบายซันก็เหนื่อยใช่ไหมครับเวลาพักก็น้อย นะ ก็ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรมากครับคือแฟนคลับก็เป็นห่วงอะแหละนะเห็นหน้าตาไม่สู้ดี จริงๆมันก็มีหลายเวอร์ชันนะคนเราเนี่ยมนุษย์เราก็จะมีเวอร์ชั่นที่ซับซ้อนลึกลับเฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ย <laughs> เป็นธรรมดานะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็เห็นกันไปในเรื่องของ story real time ชีวิตก็อยากจะฝากถึงน้องซันนั่นแหละว่าน้องซันมี FC เนี่ยก็ถามกันมานะว่า น้องซันหน้าตาไม่สู้ดีเลยน้องซันไม่สบายหรือเปล่าแพรวพราวก็ไม่สบายช่วงนี้นะครับทะเลาะอะไรกันหรือเปล่างอนอะไรกันหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือชีวิตครับมันเกิดขึ้นได้หมดเรื่องทะเลาะเรื่องไม่เข้าใจกันสุดท้ายแล้วพวกเราแฟนคลับอะเนาะก็เชียร์อยากให้ทั้งสองคนน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะสมหวัง เพราะว่าน้องซันก็ดีนะโอเคใช้ได้เลยนะพูดจาดีมารยาทดีมีการศึกษาแพรวพราวก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะเขาเอาความทุกข์เนี่ยนะครับเอาเก็บไว้ข้างในแล้วใช้ความสุขของเขาให้เต็มที่แพรวพราวก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งเป็นผู้หญิงที่สตรองนะครับเป็นผู้หญิงที่เก่งก็บอกว่าความแข็งแกร่ง ไม่ได้มาจากชัยชนะใช่ไหมฮะอย่างเหมือนที่บอกกันไปเนาะแต่มาจากความพ่ายแพ้เพราะว่าคนมันแพ้บ่อยๆคนมันล้มบ่อยๆเนี่ยมันจะมีความแกร่งขึ้นและมันจะเอาประสบการณ์เหล่านั้นนะมาทำให้ตัวเอง เป็นคนที่เก่งที่สุดดีที่สุด น้องซันนะครับได้สิ่งที่ดีที่สุดไปฉะนั้นน้องซันต้องทำให้ดีน้องซันต้องมีความมั่นใจนะน้องซันต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเพื่อที่จะได้ไปกับแพรวพราวได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับอ่ะเอามาฝากทุกคนละกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกคนด้วยนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินแพรวกับซัน จงคิดบวกนะครับแน่นอนไม่มีอะไรที่มาพราก เราไปได้นะครับเราจงเชื่อมั่นนะขอย้ำนะครับจงเชื่อมั่นชีวิตมันสั้นจงมีความสุขจงเชื่อมั่นในตัวเองแอดดิวเชื่อว่าคุณทำได้นะครับ รับรองคุณปังแน่นอนถ้าคุณ มีความมั่นใจในการเดินทางในครั้งนี้คุณไปต่อได้แน่นอนนะครับที่คุณมีพลังบวกล้นเปี่ยมนะครับโอเคนะวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ